มึงจะไปไหน วันนี้มึงหยุดไม่ใช่หรอ
ไปทำโอดิ เดือนนี้ได้น้อยต้องรีบทำโอไว้ เดี๋ยวไม่พอใช้ ขอบคุณนะ ที่คอยให้กำลังใจกัน
กูจะบอกว่ามึงใช้มุกเนี้ยแอบไปเที่ยวมา2 รอบแหละ
เมื่อสุ่มเจอเด็กปากดี
มันจะชุบเพื่อนนะหรอมันจะชุบเพื่อนมันจะชุบเพื่อน กระโดดลงออกมาดิมันจะชุบเพื่อนโอ้ แคนโง่ชิบหาย ไก่แหงกระโปงแหงกระโปงไอ้ไก่
มึงเอาสมองมาด้วยไหม ตายให้กูแบกยังปากดี โอเคมึงเก่งไม่ยอมชุบ มาดูว่ามันเก่งจริงไหม อ้าว ตาย
เอ๊ะ ไกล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 
โอเคพวกกูไก่มึงเล่นคนเดียวเลยแล้วกัน ดีมากเพื่อนซ้ำศพมันแทนเราที เสียดาวเดียวกรูไม่เสียดายถ้ามึงฉลาดมึงก็ควรรู้ว่านี่คือการเล่นแบบทีม เก่งแต่ด่าเหรอ หัดใช้สมองเหมือนคนปกติด้วยนะ หมามันยังแยกแยะว่าควรเห่าตอนไหน มึงนี่ก็น้องโง่กว่าหมาอีก
คนมองว่ากูไม่ดีแล้วดูมึงสิมึงดีตาย Everything กู say ความจริงกูทำทุกสิ่งพอมีไฟดูมึงนั่นยังอากติกูนั่งออดีไปราวไลกูเห็นมาแล้วจะพูดกับกูและกูไม่พูดแต่มึง
เมื่อกูกับเพื่อนอยู่ด้วยกัน
เหี้ยอะไรเนี่ย
อีหมวยจำกู
เมื่อกูเจอเพื่อนย่อให้ เพื่อนในตี้บอกยิงเลยยิงเลย แต่แม่งไม่รู้เพราะอะไรยิงไม่ลงและขอให้ตี้ไว้ชีวิตมันคนอะไรไม่รู้สวยแล้วยังจิตใจดีอีกนะกู555และต้องจับตาดูมันตลอดกลัวมันหลอยหลังพวกกู มันไปไหนแล้ว
อยู่กับเขาแน่ ไม่
เหมือนเห็นอะไรแวบๆนั้นเพื่อนหรือเปล่า ไว้มันยิงหนูช่วยด้วยช่วยด้วย
ไม่มีกระสุนลูกซอง เพื่อนเราอ่ะไปไหนอ่ะ
นั่นดิเพื่อนเราไปไหนแล้ว
ฮะ อันนี้แหละเพื่อนใครฆ่าเพื่อนอ่ะ
อ้าวเมื่อกี้กูยิงเพื่อนเหรอ
เหตุผลหลักๆที่ผมเล่นตัวผู้หญิงเลยเนี่ย พอเล่นตัวผู้หญิงแล้วก็เป็นอย่างนี้ไง วิ่งตามกูอยู่นั่นแหละแม่งโรคจิตชิบหาย เนี่ยดูดิแม่งวิ่งตามแม่งทั้งเกม วิ่งตามเหมือนมันกระหายหีหิวหียังไงอย่างนั้น อ่ะดูมันยังตามไม่หยุดดูเอาเข้าไปตามจนได้แล้วเอาเข้าไป คือกูอยากถามมึงเป็นอะไร คนที่ต้องเล่นตัวผู้หญิงต้องเป็นผู้หญิงอย่างเดียวเหรอ คนที่เล่นตัวผู้หญิงเป็นผู้ชายก็มีนะไอสัตว์นะ แล้วก็เลิกตามกูสักที กูจะทำคลิปเลิกตามสักทีเลย ทำไมกูต้องมาเจออะไรอย่างนี้ด้วยนี่
เราจะมาลองทำบั๊กลอยฟ้า ทำเป็นร้อยครั้งแล้วไม่เคยได้เลย ว้าว ขึ้นแล้ว
ดี เอ้า
ตกอีกบักปอบเอ้ย
กำลังจะเริ่ม
เอาใหม่เอาใหม่ รอบนี้ได้แน่ ขึ้นแล้ว ใส่เพลงแป๊บ
คนที่ไม่รู้จักความเจ็บปวด จะไม่รู้จักความสงบที่แท้จริง คายเทพพิชิตฟ้า
นี่มันต้องพ่อหนุ่มคนนี้นะครับ นี่ไงครับ เป็นไง ดูภาพช้าอีกครั้งก็ได้นะ โอ้โห นี่มันสวยงามลงตัวจริงๆ นี่มันระดับเทพยังเรียกพี่ได้เลยนะฮะเนี่ย ซึ่งทำให้เห็นกับตาจริงๆ ไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าเขาจะสามารถทำแบบนี้ได้ แต่
Oi, eu sou o Goku.
Faço mais amizade com vocês, não.
ชอบอะไร ฮะ ชอบดมอะไรนะ
พ่อดมหำ
That's right. You and me, right now, we're having it out. Let's go. Come on. Come on.
เฮ้ยไอ้บักหำนี่มันวิ่งมาทำไม ไม่นะกูไม่อยากหัวโต วิ่งดิรอไร อ้าวมีคนงอน555โอโอไม่ร้องนะหำน้อย พอเหอะหยุดวิ่งกูปวดหัวแล้ว งอนหรอแค่นี้งอนหรอ555อ้าวหาย